สวัสดีครับ nano oK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ จะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าพอดีผมไม่สบายนิดหน่อยนะครับ เป็นโควิดนะครับ ก็ไม่นิดหน่อยก็ถือว่านะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ บางทีเพื่อนๆเห็นเอ๊ะทำไมไม่ลงคลิปเลยนะครับรถเก็บมาฝากก็ไม่ลง คลิปตัวเองก็ไม่ลงนะครับ ก็ ผมลงไว้รู้สึกจะถึง ผมทำคลิปไว้ถึงประมาณวันที่5นะครับ แล้วรถเนี่ย ส่วนมากมันจะต้องค่อนข้างจะสด เพราะว่า สดอย่างน้อยก็คือ 2-3 วันไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าเกินนี้ปุ๊บผมก็ไม่รู้ว่ารถมัน <coughs> ที่เขาลงมาเขาจะขายหรือยังอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วผมไม่สะดวกที่จะพากด้วยนะครับ ก็เลย นี่อย่างผมพูดเนี่ยผมจะคันคอแล้วนะครับมันจะไอนะครับ ก็ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ รักษาตัวเองก่อนนะครับ ก็คือ หมอให้กักตัวเนี่ยประมาณ7วันนะครับ5วันถึง7วันนะครับ ตอนนี้ผม 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไม่เข้าใจกันนะครับ ก็ มาบอกก่อนว่าโอเคเราป่วย แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวหายยังไงแล้ว เดี๋ยวมาทำให้นะครับ พวกรถเก็บมาฝาก จริงๆรถผม ก็ทำคลิป คัน CRV ไว้นะครับ ก็กำลังจะลงแต่ว่ามันไม่มีอารมณ์ตัดอะนะมัน ถ้าคนเป็นไข้เป็นหวัดหรือเป็นโควิดจะรู้เลยว่ามันไม่มีอารมณ์ทำอะไร แต่ว่า เอาโอเคผมมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ จะได้ รู้แล้วก็จะได้ไม่ว่ากันนะ จะได้ไม่ลืมกัน แล้วก็อาจจะ ดูช่องอื่นทดแทนกันไปก่อนเลยไม่ว่ากัน เพราะว่า คือตรงนี้ก็เข้าใจกันนะครับ ผมก็เข้าใจและอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจผมด้วยนะครับ ก็คือมันไม่สบายจริงนะอ่ะแล้วเดี๋ยวหายดียังไง เดี๋ยวกลับมาทำให้นะครับ กลับมาทำให้เดิมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก็บมาฝาก ออกไปซื้อรถกันชงรถกันมีให้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้กับ nano oK นะจ๊ะ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะ